17,700
17,700 โอ้ยงามแฮงพี่น้อง ไผจะได้งัวไปเลี้ยงเพิ่นนะ ลูกมันสี ตัวเมียบ่ลูกเพิ่น
ครับ ครับ
ตัวเมีย โอ้ย ลูกงามขนาดเลย เอาไผมองหางัวเลี้ยงลูกแรก งัวนั่น เมตร 30 ได้แม่เพิ่น หมื่นเท่าไหร่ก็
17,700
17,700 นำ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับพี่น้อง เสาร์ที่ 25 ตุลาคม อยู่กับบรรยากาศการซื้อขายตลาดนัดโคกระบือแยกกันชั่ง กันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง เข้าสู่สภาพปกติพี่น้อง งัวหลายหลายมื้อนี้ งัวหลายพี่น้อง งัวหลาย เข้าสู่สภาพปกติพี่น้อง โอ้ แม่ใหญ่นี่เพิ่นได้ขาย เวียดนามซื้อพี่น้อง งัวใหญ่ๆ เวียดซื้อดีแฮงช่วงหลังๆ มานี่ 20,000 กว่าบาทเพิ่นว่า ถือว่าโอเคแล้วพี่น้อง ไผสิมาซื้อก็มาพี่น้อง ช่วงนี้บรรยากาศอากาศหนาวแล้ว อากาศแจ่มใสเนาะ นายฮ้อย
แจ่มใส หนาวแท้ๆ เลย
หนาว หนาวบ่
หนาว
เออ พอดีซ้ำนี่
หนาวจนเฮ็ดหยังบ่ได้
บ่ <laughs> พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งราคามื้อนี้
นี่ นี่ ใส่นี่ให้แล้วนะ นี่ นี่
ได้
นี่ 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 เอ้า นี่ นี่
วัวจ่อยนี่
จ่อย
โอ้ย แต่เก่า
4,500
ฮะ
4,500
แต่เก่าตัวละ 3,000 หนึ่ง
เอ้า 4,500 บอกแน่นั่น ถ้าได้จะขายเดี๋ยวนี้แหละ เออ นั่น
โอ้ย ได้ขายอยู่ดอก 2-3 พัน ได้ห่างภาคกลางเพิ่นมาซื้ออยู่ตัว
เออ
แม่ลูกไทยๆ เขาจักบาทก็มาเบิ่งแม่ลูกไทยๆ ดู
แม่ลูกไทยๆ ฮ้อง 11,000
ฮ้อง 11,000 พ่น
ครับ
โอ้ย แต่กี้ 7-8 พันหนึ่งที่ฮ้อง 11,000 พ่นบาดนี้
บอกก็เอากำไร
มันแพงกว่าเก่าอยู่บ่
อันใดครับ
โอ้ เอากำไร เออ ก็ว่าซั่นก็ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง เอากำไรตัวเนาะ คนเอาของมาขาย
เอากำไรเนี่ย
หม่องขายเท่าใด 8,000
บอกผมวางหันเพิ่นให้ 9,000 แล้วผมบ่ขาย ผมอยากได้ 500 อีกสิ
โอ้
เพิ่นว่าเดี๋ยวมาเบิ่งเอา เพิ่นว่า
9,500
ครับ มองเอาเลย 9,500
เออ 9,500 กับแม่จัก 5,000 เนาะ ลูก 4,500 เนาะ
บ่แม่น ขายรวม ขายรวม
ขายรวม ขายรวม เอาพี่น้อง พี่น้อง
ขายบอกเพิ่นนะ
ใครอยากได้ 9,500 ขายเพิ่นว่า
เออ 9,500 มองขายเลย
เออ มองขายเลย อันนี้เด้ ติดเล่นี่เด้
อันติดเล่ของเพิ่น พูด พูด พูด
บ่ โอ้ ได้งัวดีอยู่มื้อนี้ เอา ไผจะได้งัวไทยไปเลี้ยงพี่น้อง 9,500 เพิ่นว่า
เออ 9,500 มองเอา
ต่อเอาตัวนี้ 4,000 แต่เก่าตัวนี้ซ้ำนี่ 2-3 พันหนึ่ง บัดนี้ว่า 4,000 ขึ้นเติบตัวงัวนี่ ซื้อมาแพงกว่าเก่าอยู่บ่
ซื้อมาแพง
โอ้ เอาก็บ่ว่ากันแล้ว ตามสถานการณ์มันขึ้น
ซื้อมาแพง
เพิ่นว่าขึ้นเก้ากระโดดก็บ่กระโดดดอกพี่น้อง แต่เก่าก็ 7-8 พันเนาะ ก็ขึ้นแน่จักหน่อยเนาะ
ครับ
เอา ไผอยากได้ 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 บาดนี้ เอา ไทยๆ โอ้ย เอาอยู่ว่าเบอร์โทรสิได้ขายเลยนี่ เอามา เพิ่นยังได้งัวไทยไปเลี้ยงซั่นน่ะ
098 0578 236
อ๋อ ครับ งัวไทยๆ เนาะ
งัวไทยๆ เด้อ
เออ บ่ถึงหมื่น
มาเบิ่งเอาเด้อ มาเบิ่งเอาเด้อ
ไม่ถึงหมื่น ไม่ถึงหมื่น
กำลังจะขาย กำลังจะขาย
อ้าว ว่าไป
<laughs>
มันอยู่ดอก โอ้เบิ่งงัวพ่อใหญ่คือได้มักแท้วะ ได้มักแห้งงัวนี่
ไป5,000ลงมา
ไล่ละเท่าใดใหญ่ไล่ละเท่าใดละใหญ่นี่
เดี๋ยวเพิ่น5,500มองเอาเงินเลย นี่มันก็ลุบคือ
ลักใด
หลักสองครับ
ตัวละ
จำมาตัวนึง3,000ตัวนึง2500จนตัวพัน5,500ขายตัวเดียวบ่ขายเลยล่ะขายจะกันเบิดโลด
ตัวนี้หลายมันในตัวนี้ครับแม่นแต่ตัวนี้ พูดถึงว่า
จังหวะนี้เด้อ
หมื่นเท่าใดแต่ตัวนี้
ตัวนี้ก็ว่า14,000มันได้ตัวเดียว
14,000
เออก็เราตัวเดียวเนาะ
เออตัวนี้12,000ถึง13,000
5,000ปลายตัว
เออสองตัวนี่20,000เท่าใดก็
เจ้าเพิ่น25,500มองเอาเงินเลย
5,500ก็พ่อฟังอยู่ตัวละ25,500
บ่เพิ่นให้5,000ย่างไปบ่
เสียอีก500
เออเขาเอาซ้ำเข้าให้
โอเคดีได้มากงัวเราได้มาก คักกว่าหมู่ในตลาดของเรานี่ละ คือประพาน รูปอยู่บ่ใหญ่นี่ ห่วยสร้างว่าแท้
ปลาเฟื่องมันมาเพิ่นขายก็จะได้เขาตัว
อยู่ทงหน้ามันใหญ่เนาะ
เออตรงน้ำใหญ่
หนองงามแห้งตัวนี้ แก นอกโจโก้เลยผ่าน 25,500เพิ่นเขาให้ไปเลย5,000เอา ว่าไป
ลงรถที่ใหญ่เก่านี่5,500
คือบ่เมียน
มันดูนี่ที่ล่ะ
บัดนี้มันส่งที่รูปก็เลย ที่ขาย
ขายตัว
เอออ้าว งัวดีปานนี้ก็รูปเว้ยจักแนวใด นำเงินแล้วเว้ยทางนี่ ขายตัวใดล่ะไงให้เบิ่งนำเลย
โอ้ยขายบ่เป็นขายลงทุน
อยากเบิ่งตัวขายขายตัวใด
ขายเอาไปส่งเขาเลย
ไปส่งเขาแล้วบ่อยากเบิ่งราคามันซื่อๆดอก เป็นจังไดราคามันซั่นดอก บังคือเด้งว่าจอยแท้
นี่เลยครับป้า
คือเด้งว่าจอยแท้
ว่าจอยมันก็ราคาถูกดิ
ถูกบ่แม่ลูกบ่
สองตัวนี่แม่ลูกอ่ะ
หมื่นเท่าไหร่
15,500
เออถือคือลาวาอยู่
มันถูกอยู่เด้อลูกมันก็ให้5,500แล้ว
นี่แม่น
เออผมบ่อยากซื้อๆ
แม่นความเล่าอยู่
นี่ให้ได้นี่ก็ได้เนี่ยมันหลายคนพอจับ
พอฟังพอฟังพอฟังว่ามา15,500พอฟัง
ผมจะลดให้ก็เอา
มันสองตัวเด้ก็เสียว่าพอฟัง
ตัวนี้ก็พอซื้อนะเนาะมันแม่มันก็ตัวดีนะผมลดให้ ลูกมันก็ให้5,500เนาะพอจับ
แม่นอยู่แม่นความเล่า พอฟังพอฟัง
แล้ว ขายทีนี้เลยบ่ได้ว่าน้องขายยังมันหรอก
พอฟังอยู่ห้องพอฟังเจ้า
พอฟังเนี่ยราคานั่นไปเลี้ยงนะปลานั่นผมลดให้
น่ะ เอาซื้อซื้อซื้อพอฟังของเราเราบอกพอฟังอยู่ดอก แม่ว่ามันงัวคุณครูบ่แม่นบ่ เหลือจักโตมื้อนี้
สามครับ
นี่ งัวเลี้ยงเหลือแต่งัวเลี้ยงตัวนี้ โอ้ ไสล่ะพี่น้องซื้องัวเลี้ยง โอ้ยมันเนื้อก็ได้ดอก หลายปานใดคู่มื้อนี้
มันว่า 10,000 ครับ
เออ เอา
แพงน้ำสี
โอ้ แพงน้ำสีอีกล่ะ ทำไมมันอึดพี่น้อง ตัวนี้หมื่นกว่าช่วยเท่าไหร่นี่
2,500 ครับ
เลี้ยงก็พอฟังอยู่ตัวล่ะ โอ้ เม็ด เกือบเม็ด 30 พุ้นนี่พี่น้อง โอ้ งัวคุณครูนี่พอฟังอยู่ คันว่าหมื่นส่ำนี้ ส่ำนี้บ่มี
บ่มีครับ รับประกัน
เข้าท่าอยู่ พอเบิ่ง พอเบิ่ง พี่น้องมองหางัวแม่สาวไปเลี้ยง หมื่นกว่าบาท หมื่นหน่อยๆ โอเคอยู่ โอ้ ตัวดี ดีงาม ยังคือสั่นหัวเดือดๆ มาล่ะ
กำไรหลายแฮง สั่นหัวเลย
เฮ้ย บัดลงแน่นั่นว่าขึ้น งัวขึ้น เพิ่นว่า ก้าวกระโดด เพิ่นว่า แม่นอยู่บ่ โดด <laughs> โดดบ่ขวบ
โดดข้ามคลอง
เออ เบอร์โทรคุณครูตัวนี้งามแฮง งามแฮง
095 ครับ 614 4761
หมื่นเท่าใดก็มองขายได้
มองขายได้ 10,000 ครับ
เออ โอ้ บ่ขึ้นดอกคันราคานี่ ราคาปกติคันว่า 10,000 บ่ได้ว่างัวขึ้นบ่แม่นเด้อพี่น้อง คันราคา 10,000 ตัวนี้
สองตัวนี้ 16,000 นะครับ
นี่ โอ้ บังนี่ขายดีแฮงเว้ย บังนี่เว้าดีแฮง
ว่าเบิ่ง ว่าหลายมาหลายอะ เออ ลูกมารอดีเด้อ
บอกแฮงๆ ไง บอกแฮงๆ จักบาทสิซื้อ
เออ ให้มา
บอกไปโลด
ลุงมาดอก
เพิ่นบ่ซื้อ คันเว้าค่อยๆ จังซี่
โอ้
คนที่ซื้อเว้าแฮงกว่านี้ เห็นบ่ ผู้ไทยคลิปเว้าแฮง บ่ซื้อเนาะ <laughs> เบิ่งงัวเสี่ยเอนี่ 8,800 นี่ งัวตัววางหันสีมันงาม เพิ่นว่าหมื่นกว่าบาท ตัวนี้
8,800 ยังต่อได้อีก
ตามสีเนาะเอเนาะ
แม่นครับ
8,800 ตัวนี้ก็เมตร 30 คือกัน งัวเสี่ยเอ งาม เออ พอฟังแต่ละคนมื้อนี้ ถือว่าพอฟังอยู่งัวมื้อนี้
8,800 ยังต่อได้
ยังต่อได้อีก อ๋อ
เออ บ่ได้ว่าสิขายเลยอีก
บ่ได้มากพุ่น หัวโล้น
ขายเลย ซื้อเหล้าให้กินพร้อมมื้อนี้
แกงเขามาอย่างดี งัวแกน เอา
งาม
เอา หาบ่ได้ขายอยู่นี่ เอ บอกเพิ่นนะ บอกเพิ่นเบอร์โทรนะ
084 ครับ 940 7942 ครับ
อันนี้บ่ถึงหมื่นพี่น้อง แม่สาวไม่ถึงหมื่น ก็ เออ แต่ว่าเนื้อมันก็โอเคแล้วเนาะเอเนาะ
เฮ็ดหมื่นก็ได้
เออ เฮ็ดหมื่นก็ได้ แกว่านะ เอา ว่าไป ว่าไป งัวเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยงใครอยากได้งัวไปเลี้ยงแม่ลูก ยังไม่ใช่แหละในห้อยยัง หลายปานใดแหละแม่งามๆเฮา งัวเลี้ยงสีงามๆพี่น้องถือแดดเลื่อมยุบๆเลยสวัสดีครับ หลายปานใดหลายปานใด
17,700
17,700โอ้ยงามแห้งพี่น้องใครจะได้งัวไปเลี้ยงคนนะลูกมันสีตัวเมียบ่ลูกเพิ่น
ครับครับ
ตัวเมียโอ้ย ลูกงามขนาดเลยเอาไผมองหางัวเลี้ยงลูกแรกงัวนั่น เม็ด30ได้แม่เพิ่น หมื่นเท่าไดก็
17,700
17,700น้ำเลี้ยงน้ำล่างงามเด้อพี่น้อง โอ้หางผ่าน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  บ่มีตำหนิประกันให้เพิ่นมา
บ่มีตำหนิ
หมื่นกว่าบาท ถือว่าโอเคบ่เอาหอดสองหรอกเนาะ
บ่
ต่อได้อยู่
ต่อได้ต่อได้
นั่นต่อได้นิดหน่อยโอ้งามสีงาม ผ่านผ่านผ่านผุด เอาไปมองหางูเลี้ยงหาเพิ่นจังไดเอาเบอร์โทรไปเบิ่ง
083 276 0207
เออ โอ้ได้งัวดีอยู่เหมือน ผ่านอยู่ผ่านอยู่ผ่านอยู่ ไปตาเด็กเงินใส่อยู่ตัวนี้ ไปตาเด็กค่าน้ำมันรถอยู่เนาะ เอาหลายกว่านั้นบ่ได้ดอกเอาแต่ค่าน้ำมันรถซะก่อน <laughs> พ่อพันธุ์
ครับผม โอ้บาทยังน้อย
เม็ด เท่าไหร่เม็ด50ได้บ่ เม็ด55พ่อพันธุ์เพิ่นว่า โอ้หูได้หัวตัวนี้พ่อพันธุ์ ได้บ่สนราคาจังได
50,000 บาท
50,000ใครมองหาพ่อพันธุ์พี่น้องติดเบอร์ติดยี่ห้ออย่างดี จักขวบแล้วจักปีละ
ประมาณ 3 ปีไปหา4 ปี
กำลังพอดีเนาะ
ครับผม
เอาไผมองหาพ่อพันธุ์ พี่น้องไฟงัวหลายๆสมแต่หลอดหลายบ่ใบเด้บ่มีเงินสมบ่มีเงินนั่นเด้ เอาพ่อพันธุ์ไปไว้ พอได้รับจ้างกับพอได้นะผู้เพิ่นมาหาเนาะ
แม่นครับ
เออ สมแต่หลอดเขากับบ่ไหวพี่น้องบ่มีเงินงัวมันบ่แพง บางคนเพิ่นมาแพงมากับบ่ทันได้เท่าใดดอก ค่อยๆขึ้นได้งัวขึ้นบ่แม่นสิขึ้นก้าวกระโดดคือเขาวานบ่แม่นเด้
แม่นแล้วครับ
เอา เบอร์โทรไว้หาเพิ่นอยากได้ไปไว้
093 563 6529
ใครอยากได้ติดต่อต่อรองกันเอาพี่น้อง
ครับผม
FC ทางนครสวรรค์เพิ่นว่าอยากให้เอางัวใหญ่ๆมันบ่มีดอกพี่น้องงัวใหญ่งัวสูงๆงัวหู งัวใหญ่ๆมันบ่มีแหละพี่น้องมันขาดตลาดล่ะ หายาก
หลายไปแล้วบ่ตัวใหญ่
นะมีผู้มาถามแล้วเอาว่าไปว่าไป
ฮะ
โอ้ยบ่พอกันจักเถื่อมานบ่คู่มือนี่
คือใหญ่
โอ้แสดงว่างัวแถวบ้านกามยังถืออยู่
งูอ้วนมื้อนี้ได้งูอ้วน
โอ้ได้งัวอ้วนมาเอองัวเวียดนาม
แม่น
มานมานมานซั่นน่ะงัวอ้วน อ้วนมาก็พอได้ขายพี่น้อง วัวใหญ่ไม่มีเด้อพี่น้อง FC ทางนครสวรรค์เพิ่นว่าอยากได้พ่อพันธุ์ยักษ์ใหญ่ๆ ขาดตลาดเบิดแล้วล่ะพี่น้อง บ่มี เหลือแต่งัวขี้ลายๆงัวห่างๆคู่มือนี่
ของไผละบาท ที่เราจะของมันอยู่ทาง
นี่แม่แข็งๆน้อยๆนี่แม่
แคนของไผแคน นี่เลยเจ้าของสลานั่น
โอ้ยเอาไปตกพูดนะมันยังพี่น้องนี่แข็งๆนี่
บ่พออัน 6,000 ซ้ำดอก 3,000 ก็ขาย
ห้วยเกี่ยวเขาหน้าติดกันก็ไปเฮ็ดเลยแล้วนี่เนาะบ่ต้องไปซื้อเนื้อกิโลมันเมื่อยเนาะ
เบิ่งแม่ละงัว 3,000
3-4 หน้าใกล้ๆกันกับว่าไปเลยที่เกี่ยวเขาว่าซั่นเอาไป
คนละกองคนละกองสี่กองหากองนึง
ไปเฮ็ดนะพี่น้องความงัวท่านได้แพงนี่ผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดก็ได้ 3-4 พันบ่อึด
บ่อึดครับบ่อึด
มาหาในตลาด
ของแท้ของแท้
ของแท้ของแท้ มาหาเบิ่งงัวถือทั้ง พี่น้องแยกบันจานก่อน เบิดละบ่งัวถือกงัวถือกเบิดละบ่ ใส่ละงัวถือกใส่ละงัวถือกทั้งนั้น
โอ้ยบ่ได้มากับเขาเว้ย
โอ้ย
งัวถือบ่ได้มาซ้ำ
งัวถือขายแล้วเบิดเลยพี่น้องบ่ได้มาจักมาแฮว
งัวถือบ่ได้พ่อโต
งัวถือเอาไปเบิดแล้วว่าซั่น งัวพอกล้องงัวถือก็เบิดอีกแล้วสวัสดีครับ
เอาบ่ท่านลงเราสนซื้อในรถเลย
โอ้ยมันถือกันจังซั่นแล้ว ใช่ล่ะเหลือแต่ตัวมันแพงบัดนี้ ใช่เหลือตัวมันแพงบ่ หลายบัดได้บักดำจังพันได้ขาย หมื่น มันบ่แพงดอก มันน่าสิแพง โอ้ยผ่านอยู่ บ่แพงดอก 12,500 เพิ่นว่าพี่น้อง มันก็มาสิแพง
ตัวไหนพันหนึ่ง
12,500 บาท
อ้วนบ่ได้
ไหนโอ้ทั้งสองตัวนั่นล่ะ
ตัวนึงขายแล้ว
ตัวใหญ่เท่าใดเท่าใดตัวใหญ่
ตัวใหญ่ขายหรอ ตัวใหญ่
โอ้ยตัวใหญ่ขาย 1,500 ตัวน้อยขาย 2,000 ซะว่าเขาบ่ซื้อดอก ขายจังได๋ดอกขายงัวนั่น ก็บางใหญ่มันขาย10,000
ก็งงนำหมู่คนขายกัน
อุ้ยขายจังได๋ก็ขายงัวนี่พ่อกอง
มันอ้วนบ่
บัดนั้นว่ามันแพงมันก็สิแพงแล้วบัดตัวใหญ่บัดขาย 10,500 ขาย 10,000 เป็นพี่น้องขายงัว ตัวใหญ่ๆบัดขาย 10,000 บัดตัวน้อยบัดสิขาย 12,000 เนื้อพ่อกล้อง ตัวน้อยบัดสิขาย 12,000 บัดตัวใหญ่ๆบัดขาย 10,000 ห่วย โอ้ยถ่ายมัน คักแฮง พอซื้อ
พอซื้อแล้วผม
12,000 พอซื้อเด้พี่น้อง แต่ว่า <laughs> ก็งงนำตัวใหญ่ขาย 10,000 ตัวน้อยสิขาย 12,000 นี่แล้วผู้ขาย เห็นว่าท้ายมันใหญ่ก็สิว่าลื่นกันเป็นพันพุ้นเว้ย
ตัวน้อยก็อยากได้หลายนี่ล่ะ
โอ้ย เห็นว่าก็ใหญ่ก็เอากว่านั้นแน่เนาะ บ่กองตัวนั้นจัก 2,000 ถ้าเป็นหยังเนาะตัวนั้นเนาะ โอ้ย
แต่ว่ายืนคุยกันตัวน้อยก็จะเอาหลาย
โอ้ย ตัวน้อยบัดเดียวหลาย บัดแม่ดำมันขายเท่าไหร่บัด
2,000 ก็ยังขาย นี่มันอีนี่เลย
17,000 ว่าซั่น อยากได้งัวจ่อยก็เอาตัวนี้บัดนี้ งัวจ่อยพี่น้องนี่ 7,000 ตัวนี้
7,500
ไปเลี้ยงไว้แน่นี่ จังซี่ล่ะ ไปเลี้ยงมันจังสิบ่ขาดทุน เล่เฮาได้บัดนี้
เล่บ่เป็นของผม
บ่ โอ้ย บ่สั่งหยังดอก สั่งงัวสองตัวนี่เดี๋ยวนี้
เนาะ ก็เจ็ด
โอ้ย หากินอยู่ตึง
บ่ 500
600 บ่
500
500 เออ
อ้าว งัวจ่อย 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 บ่โทรไปงัวจ่อยนั่น
087 878 2344
300 ก็สิซื้อ เอาไป
อีก นี่เลือกได้ 300
43
นี่ครับ
4,300 บาท
4,300 อัน ควายแม่พันธุ์ครับ
4,300
ครับ มันกำลังสิขึ้นบ่ของมันแดงจึ่งขึ่ง
โอ้ย ขาย พอขายอยู่เบิดปี พอขาย พอขายซั่นน่ะ จักไปซื้อมาใส่ มันยังสิซื้อมาได้ โอ้ย บ่อีต้นผู้เขาเลี้ยง
นี่ผมหลุบทุนละเด้นี่ ผมซื้อมา
เป็นตาหลุบอยู่
49 ผมมาขาย
43
43
โอ้ย แม่นอยู่
รอดพื้นจักบาทครับหัวหน้า
<laughs> โอ้ย อุกนำเด้ อีต้นชาติผู้เลี้ยงเนาะ
โอ้ย ก็ยังว่าเนาะ
ตัวละ
ผู้เลี้ยงก็ได้นับเงินคือกัน
นับอยู่ เพื่อสิใหญ่ส่ำนี่ 4,000 กว่าบาทว่าซั่นเนาะ ผู้เอามาก็ยังเจ็บไปอีกอยู่
ข่อยเว้าผิดแล้วข่อยลุก
สร้างมันว่าผิดไปละขายเพิ่น
เอางัวเลี้ยงพี่น้อง งัวเลี้ยง ไผมองหางัวเลี้ยง งัวเลี้ยงงามๆ ตัวเมียบ่ลูกเพิ่น
แม่น
สีงามๆ พี่น้อง แม่เพิ่นเม็ด เขาเม็ด 40 ละเม็ด 30 กว่าๆ โอ้ หนาดีตัวละแม่เพิ่น จักลูกจัก อันนี้แล้ว ได้จักลูกแล้ว
ลูกตัวสองครับ
ลูกตัวสอง ราคา
21
21,000 เพิ่นฮ้องไว้ เนี่ย ตัวนี้ได้ขายล่ะ
หลีกนะ หลีกนะ ขาย
โอ้ โอ้ ตัว 1,100 นี่ 21,000 อ้าว ไผมองหาวัวเลี้ยง น้ำเลี้ยงงามอยู่ นี่เบิดซุแนวนั่นล่ะเนาะ อ้าว ผู้ใดมัก ผู้ใดมัก ฮ้องไว้ 21,000 เอา เบอร์โทรไว้
098 132 9302
วัวเลี้ยงเริ่มเข้าตลาดแล้วพี่น้อง ช่วงนี้เกี่ยวข้าวเลย เพิ่นอยากได้เอาไปเลี้ยง บ่ทันได้แพงช่วงนี้เนาะ ยังพอฟังอยู่ ยังพอฟังอยู่ ว่าไผคืองามแท้ จักบาทตาจังสีงามๆ จังสี
โอ้ บ่แม่นของผมครับ
คุณว่าเจ้าของงัวอยู่เทิงรถพุ่นว่า นี่บ่งัว นี่บ่งัวมื้อนี้ หลายปานใดนี่ โอ้ งัวงามแฮงเว้ย บ่แพงดอก หนาปึดปานนี้ มันบ่แพงดอก หนาปึดปานนี้ เออ
มันหลุบ หลุบ 1,000
ทั้งหนาทั้งเนื้อ
ครับ
เพิ่นให้ 30,000 โอ้ 33,000 34,000 เดี๋ยว 35,000 โอ้ย งามขนาดเลยพี่น้อง หนาปึดเลย งัวเนื้อ งัวเนื้อ เวียดแล้วเนาะ ให้แต่กะว่าเนาะ ก็มีราคาอยู่ ยังหลุบอยู่เนาะ แต่ว่าถือว่ามีราคาได้ ราคานี่ ถือว่ามีราคาอยู่ แต่ว่าก็ยังหลุบ
ราคา
โอ้ย เนื้อดีขนาดเลย
เดี๋ยวรถมานี่หิ้วขึ้นเลยเนาะ
เราไปบ่
เออ ก็บอกง่ายที่หิ้วขึ้นเลย
พอผมสิขึ้นเมือง ผมอยู่เมือง
จักพัน มา 3,000 อยู่บ่นี่ ลุกมาดูละ
4,600 ขายเพิ่น
ก็มีเนื้ออยู่ตัวล่ะ โอ้ ผ่าน
มัน
เก็บกระยามัน ราคาส่ำนี่ เนื้ออีหลี ตกผู้ 4,000 เนื้ออีหลีแหละเนาะ 5,000 ก็ยังอยู่ ยัง 5,000 ก็ยังใหญ่อยู่วะ ผ่านอยู่ ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าสู้ตัวนั้นบ่ได้ <laughs> ตัวนั้นเราใส่รถหกล้อเมือเลยตัวนั้น <laughs> เนื้อมันหลายแฮง โหดแฮง ยังเพิ่นหุ้ม ยังหุ้มงัวตัวนี้บ่เด่น หุ้มงัวจ่อยๆ นี่บ่เด่นนี่ มันถือคือมันแพงงัวจ่อยคู่มื้อนี่ ฮะ
มันเป็นซื้อเราโครงสร้างดี
มันซื้อได้อยู่บ้าน 5,000 ของแม่เนาะ
ก็เพิ่นให้ 5,000 แล้วบ่เด่นนี่
ได้มา 5,000 6,000 ก็ยัง
มันก็ไคอยู่ได้ล่ะ เครื่องได้
เครื่องก็ได้เนาะ
เออ ซื้อมาเท่าใดก็ซื้อมา 7,000 ล่ะ 7,000 กว่าๆ ก็พอไปเลี้ยงไว้ มันจ่อยซื่อๆ เด้นี่ แต่ขายออกก็สิขายหลุบอยู่นี่นี่เนาะ เบิ่งท่าแล้วเนาะ สิขายจักบาทเกาะ
300
โอ้ย เอา 200 เอาแต่ค่าน้ำมันมาก็บ่พอ ซื้อมา 71 แล้ว 7300 พี่น้อง แต่อีต้นศาสตร์ผู้เอามาขาย คันงัวบ่มีเนื้อก็จะเสียวแพงหลาย ผู้ขายทางบ้านก็เนาะ เอามามันขายบ่ได้เนาะ ขายบ่ได้แล้วคันงัวจ่อย งัวอ้วน งัวยังพอได้ขายพี่น้อง งัวจ่อยบ่ผ่านราคาปานใด โอ้ย ตัวนั้นมันคือคักแต่คุณมันเจ้าของงัว นี่
ตัวนั้นบ่แม่นของผมครับ
บ่
ครับ ตัวนี้ครับของผมครับ เก็บมาได้นำทาง
เอาฮอด 3,000 อยู่บ่
เขาให้ 3,500 ครับ 4,000 ครับ
โอ้ย ขาย คันเขาให้หลายปานนั้น
ว่าสิเอา 5,500 5,500 บ่ขาย เอา 4,500 ขาย
ไปหาเว้าไร 5,000 มันบ่ทนเอางัวมาขายดอก คันได้ฮอด 5,000 เออ เอาว่าไปตัว เดี๋ยวซื้อมาก็เอากำไร
แม่น
ซื้อมา 3,000 นี่มาขาย 3,000 มันก็บ่แม่นละเว้ย นะ เห็นบ่กันเนาะ <laughs> โอ้ แต่ตัวนี้เด้เนี่ยมาก อุ้ย จังซี่ของแม่น
ขายอยู่บ้านเฮา
ว่าจังได๋มันคือเลี้ยงจังได๋มันคือได้เนื้อ
เอาบ่ฮอด 6,000 คือตัวนั้น
จักบาทก็เนื้อแล้ว เนื้อหลายๆ จังซี่ ขายจักบาทก็เนื้อหลายๆ จังซี่
บ้านเฮาเพิ่นมา
เนี่ย ขนมมันหันไปใส่หนอ
นั่น